โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับซีบรา วันนี้เราก็จะมารีวิวก็โคไดนะครับร่างไพซันเนาะติดคุกนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ต้องใช้น้ำโค้กนะครับ ถึงจะแลกเปลี่ยนมาได้นะถ้าไม่มีโค้กนี่ไม่สามารถ มีตัวละครนี้ได้นะครับ นี่เป็นไงครับเป็นไง skill ครับ skill แรกจะเป็น skill ซาเบิลนะครับจะเป็น skill คล้ายๆไอ ตัวเจ็ดเทพจุลสกัดนะครับ แต่ตัวนั้นจะเป็นแฉกเดียวเนาะ เฮ้ยไม่ใช่คนนั้น skill ครับเดเซอร์สปาด้านี่หว่าโอเคไม่พูดเรื่องนี้ไป ดูกันดีกว่าไป มาครับมาอยู่ตาแรกกันนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมมา test ในโหมดธรรมดานะครับเนื่องจากตัวละครมันเวลไม่ถึง80เนาะ ถ้าไปไต่ rank ตอนนี้ผมอยู่ SS นะครับเดี๋ยวจะมีดราม่าให้โดนด่ากันอีกเนาะ
Okay.
โอเคครับ stat ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่ขนาดเป็นโหมดธรรมดาแล้วนะครับ สุดยอดโอ้โหอีกทีม170,000เลยนะครับ ของเราเมื่อกี้มี148,000นะครับ มาไป โอเค นี่ skill dodge ครับ อย่างเท่นะครับ โอ้เพื่อนไม่ปั๊มครับกลับมาดีกว่า โอ้โหอย่างเท่ว่ะ เสียดายไม่มีผ้าคลุมเนาะถ้ามีผ้าคลุมนี่เท่มาก ไอ้ร่างที่ชุดดำนะ1 2นี่ตีธรรมดาเป็นไงครับนี่นี่ อี หมา ข้อได้ผมก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับจะเวล71เนาะใส่เหรียญเดฟมานะครับ1โอ้โหเข้า90เองนะครับ โคตรเบาเลยนะเนี่ย โอเคโดดไปก่อนปั๊มธงก่อนเนาะ ถึงจะเป็นโหมดธรรมดาแต่เราก็ต้องจริงจังนิดนึงนะครับ ไม่งั้นไม่ได้เนาะโอ้โหเข้า1,400 skill นี้นะครับถ้าเป็นตัวร่างธรรมดานะครับมันจะเป็นเข้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ตัวนี้มันจะเข้าเป็น damage pure ๆเลยเนาะจะไม่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ สามารถใส่เหรียญ attack มายัดได้แต่ไม่รู้จะยัดไปทำไมนะครับเนื่องจากมันเป็นตัวป้องกันเนาะยัดไปก็เท่านั้นนะครับไม่มีประโยชน์เนาะ โอ้โห สุนมูลจังหวะนี้นะครับ โอ้โห มา แฮนค็อกจะไปไหน ปล่อยมันไปดีกว่านะครับเสียวเนาะ เมื่อกี้มันถึงดึงธงบ้านแทบยับเกือบแตกมันติดบูทด้วยนะตอนเนี้ย โอ้โห ไปโดน skill S นะครับเมื่อกี้โซโลจูโร่เพื่อนเราไปตี S ตายครับเพื่อนๆตายครับดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็โดนนำย้ำนะครับอันนี้ขนาดเล่นกับบอทนะครับเนี่ย โหมดธรรมดาเนาะ ตีเขาไม่เข้านะครับเวลเราน้อยนะครับ ตัวนี้อีกหน่อยถ้า80เมื่อไหร่5ดาวนะผมจะไปไต่แรงให้ดูเนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่ไหวนะครับไม่อยากโดนด่าเนาะ ไปเอา นี่โดนอยู่นะครับ ติดบูทก็เข้า10,000นะ เพราะว่าเหรียญไม่มีไม่พอเวลน้อยด้วยโอ้โห มันถึกว่ะ ไม่ได้ครับถอยมาก่อนเนาะรอ skill นะครับ ใจเย็นๆนะครับอย่ารีบ อย่ารีบไม่ตายว่ะโอ้โห นี่ขนาดผมใส่จ่อๆนะเมื่อกี้โอ้โหตายครับ โอ้โหดอท บอทแม่ง perfect dodge เก่งจิ้มหายเลยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะเว้ย มาครับ4 วิสุดท้ายนะต้องใช้ Snake Man แล้ว มา ใครจะทำอะไรมา ต่อยไปโอ้โหไม่แตกนะครับหนวดดำ โอ้โหไม่น่ารอดครับ แพ้แน่นอนครับตาแรกแพ้ไปนะครับสำหรับโคโคไดเราโอ้โหถือว่ามา warm นะครับตาแรกถือว่ามา warm กันเนาะ เดี๋ยวตาที่2ตาที่3เดี๋ยวเราเอาจริงอะคะแนนยังได้ที่1อยู่นะโถเอ้ยมาต่อกันดีกว่าเนาะ มาครับ มาเริ่มตาที่2กันดีกว่านะครับ โอ้โห ทีมเราตอนนี้ ถือว่าใช้ได้นะ หนวดดำ2เจอบอทอย่างเดียวนะครับโหมดธรรมดานี่ไม่ต้องไปหวังหาคนนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่กดโหมดธรรมดากันก็เลยสุ่มไม่เจอเนาะเนี่ยไอชื่อซามูไรชูชิปอนเนี่ยพวกเนี้ย
Okay.
บอททั้งนั้นนะครับบางทีเจออย่าอารมณ์เสียนะโอราเมนโคตาตุเนี่ยเบรดเนี่ย บอททั้งนั้นนะครับไม่ใช่คนเนาะ บางทีผมเห็นบางคนโอ้โห ไปเม้นประจานกันในกลุ่มแบบเฮ้ย รีแรงมาตกไกลว่ะอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับบางทีบอทเนาะแรง B แรง A เนี่ยบางทีสุ่มบอทเบล100ให้ก็มีนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเนาะ บอทโหดนะครับเกมเนี้ยบอกไว้ก่อนแต่ถ้ากากก็กากจริงๆนะบอทเกมเนี้ย มาขึ้นไปดีกว่า3ตัวนะครับจังหวะนี้ต้อง skill ยัดอะ โอ้โหโดนไป1ตัวเนาะ skill มันดีนะครับเดเซอร์สปาด้าเนี่ยถ้าเทียบกับไอตัวร่างเจเทพจนสลัดตัวนี้มันเป็น3แฉกเนาะโอกาสโดนมันจะเยอะกว่าเนาะ อันนั้นมันเป็นแค่ดาบเดียวอะ มันโดนยากเนาะ แต่มันก็ปิวเหมือนกันนะ skill เหมือนกันนะแค่รีเมคกันนะครับ ตัวนี้ก็ skill พายุทรายเนี่ยมันก็จะเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหน่อยนึงนะเห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ย แต่ถ้าเป็นอีกร่างหนึ่งมันจะไม่เคลื่อนที่นะครับแต่ตีเข้าเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ เอาอะไรกัน จังหวะนี้ต้องแตกแล้ว แตกสิครับ โดนมาขนาดนี้รอดไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะ ดึงธงไปก่อนนะครับเพื่อนๆ โอเค ผมว่าถ้าปั้นตัวนี้ผมถึงเวล80เมื่อไหร่นะโคด้าตัวต่อไปผมน่าจะใช้ไปกับทรงเงคิงเนาะ เพราะว่าตัวละครคนส่วนใหญ่สนใจก็น่าสนใจดีเนาะ ตัวมันเก่งด้วยนะทรงเงคิงนะ ถึงในการ์ตูนมันจะ ไม่ค่อยเก่งก็เถอะ โอ้โห3ตัวติดบูทนะครับเพื่อนๆ เรรี่มาหาเราเราต้องหนีครับตอนนี้ ต้องหนีนะครับเกือบไม่รอดว่ะ เดี๋ยวรอ skill ซาบุสก่อนนะครับ มันดึงไม่ได้หรอโอ้โหหนวดดำเราอย่างแบกครับโอ้โหหนวดดำบอทเนี่ย ผมเห็นไหมเชื่อผมไหมบอทเกมนั้นไม่ธรรมดานะเว้ย เนี่ยเห็นไหมโอ้โหตายสี่บอทอะ เราขึ้นไปกันน่าจะได้นะครับ ดึงไม่น่าจะได้เนาะกันไปก่อนนี่เดี๋ยวดูครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับ เอายังไง ปลิวครับปลิว2ครับโอ้โห ต้องดูจังหวะก่อนเนาะ อย่าเพิ่ง จังหวะนี้ต้องยัดนะครับ ปลิวไป2นะครับโดฟามิโก้กับเกียร์ซีสเน็กแมนนะครับ เฮ้ยมันดึงธงว่ะ ดึงได้อย่างไรนี้ อุ้ยโอ้โหอย่ามาใกล้นะครับเราเวลน้อยนะโดนตีนิดๆหน่อยๆก็โอ้โหเข้าเยอะเดี๋ยวมันจะตายเนาะ โอ้โหแฮนค็อกว่ะ แฮนค็อกว่ะ โอ้โห โดนแข็งโดนเตะเห็นไหมแฮนค็อกเตะเข้าอย่างเยอะนะครับ นี่ขนาด โอ้เราแพ้สีมันนี่หว่า ใช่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 จำเรื่องสีไม่ค่อยได้เนาะไม่ได้เข้าเกมนานนี่มัน1 2เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ตายไปสิไม่โดนว่ะเอาไง โอ้โหเกมแม่งบั๊กนะครับเอา skill ทันไหมเนี่ย skill ทันไหม ทันไหมไม่ทันนะครับไม่โดนครับเน็ต ping พอดีเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูสกอร์ดีกว่าตอนนี้ก็ชนะเนาะซามูไรบอทได้ที่1นะครับ คะแนนได้ที่2อยู่นะครับสำหรับตานี้ ถือว่าดีนะใช้ได้อยู่โอเค มาครับ มาอยู่กับตาที่3กันดีกว่า บอทอีกทีมตานี้เขาไม่มีหนวดดำเนาะแต่มีไคโด2เนาะ ทีมเราหนวดดำ2อ่ะได้เปรียบอีกแล้วนะครับ บอทถ้ามีหนวดดำมีแชงยังไงก็ได้เปรียบครับเพราะตัวคนพวกนี้ ผมพูดตรงๆนะหนวดดำกับแชงนะไม่ต้องใช้ skill play อะไรมากเลยนะ เป็นตัวละครที่ง่ายมาก skill counter แชงอ่ะ มีแค่ skill นั้น skill เดียวนะครับที่ต้องฝึก skill play นิดนึงเนาะแต่ skill ศาสตร์โอ้โหไม่ต้องฝึกนะครับเอาจริงๆแต่ถ้าเรา rank สูงๆนะครับสาดมั่วไม่โดนนะผมบอกไว้ก่อนเนาะถ้า rank A rank B โอ้โหสาดไปเถอะยังไงก็โดนเขา dodge กันไม่เป็น มาปั๊มไปก่อนเนาะ นี่ดูมุมมองครับ ใช้ได้นะเนี่ยตัวเนี้ย แต่ผมอยากให้ที่ข้อเท้าอะครับมีโซ่อะเหมือนนักโทษจริงๆอะ อันนี้ไม่มีโซ่มันน่าเสียดายนะครับเนาะ น่าจะมีโซ่ให้สักหน่อยเนาะ ทำไมวะทำไมวะทำไมวะพวกมึงอะ นอนไปดิไม่อยากจะคิดนะครับ ถ้า5ดาวเนาะก็มีเหรียญดีๆตัวนี้นะ skill ค่อนข้างปล่อยเร็วใช้ได้นะครับ ถือว่าไม่ช้ามากนะโอ้โหทำไมบอทมันดอทเก่งกันวะ โอ้โหไม่โดนมันนะครับถ้าโดนเมื่อกี้น่าจะตายเนาะ เจอขัดจังหวะสุดท้ายไปก่อนนะเมื่อกี้ โอเคเพื่อนดึงเพื่อนดึง โอเค คาคุจะมานะครับ บอทตัวนี้มันไม่โง่นะครับถ้าบอททั่วไปให้มันโง่มันจะเดินขึ้นมาดุมดุมดุมมันโดนฆ่าตายเนาะแต่บอทตัวนี้มันยังถอยเป็นนะครับเนี่ยมันถอยไปแล้วนะ บอทโคตรเทพปะเห็นไหม ตัวนี้อะไรเนี่ย เพโรนานะครับ เพโรนา เพโรนา ไม่โดนเพโรนาไปโดนตัวอะไรวะเนี่ยโดนคาคุ เก็บนะครับโอ้โห ถอยมานะครับเราอย่างโง่เข้าไปเนาะ ยังไงเพื่อนเราก็ตายเห็นไหม เนี่ยเหลือแต่เราเนี่ย หนึ่ง โอ้โหไม่ได้ปะ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนไปขัดที่เพื่อนไม่ขัดกูขัดเองมา โอ้โหตายครับอันนี้ขนาดเคาน์เตอร์ไม่โดนเนาะเนี่ยเห็นไหม บอทนี่ฟูเหมือนกันนะเว้ยบอทเบล100ใส่เหรียญมาค่อนข้างฟูเหมือนกันนะ บอทเกมนี้นี่โคตรเถื่อนนะครับผมบอกตรงๆบางทีบอทเล่นดีกว่าคนนี่ผมจะบอกให้ บางตานะผมย้ำว่าบางตานะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่เจอบอทเล่นดีๆนะเอาเข้ามาทำไมครับเข้ามาทำไมครับท่าน การธงได้โคตรดีนะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าทำตามหน้าที่การธงนะถือว่าเป็นตัวกันธงที่ดีตัวหนึ่งเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม โอ้โหกันธงโคตรดีนะครับตัวนี้ skill นี่เกิดมาเพื่อกันธงจริงๆนะครับ แต่ข้อดาวทั้งสองตัวนะผมว่าตีธรรมดามันเป็นข้อเสียไปหน่อยนะ มันช้า ถึงมันจะ3ฮิตก็เถอะ แต่ก็ตัวป้องกันนะครับจะไปให้ตีไวเหมือนตีตัว attack ก็ได้ ไม่ได้เนาะไม่งั้นมันเกิด attack เกิดไม่ได้ ตัวป้องกันก็คนป้องกันเห็นไหมโอ้โหเข้าแค่ 3,000 ตายแบบนี้ตายยังไงมันก็ดึงไม่ทันนะครับ เนี่ยมาการตรงนี้ดีกว่านะ แต่เพื่อนเราเทพอ่ะเนี่ย โอ้โหเพื่อนอย่างเทพครับโอ้โหเพื่อนอย่างเทพครับ เพื่อนเป็นบอทนะครับเนี่ยโอ้โห ชนะเลยนะครับเนี่ย5 วิสุดท้าย ซามูไร MVP กันนะครับบอทซามูไรนี่โหดนะครับดูไว้ โอเคครับ คะแนนก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปรีวิวนะครับคอโคไดเนาะ ตัวนี้ถือว่าเก่งใช้ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้ stat ตอนเวล71นะ ก็ประมาณเนี้ย def ประมาณนี้ attack ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ แต่ 7,500 boost 1นะครับสำหรับตัวผมตัวนี้โอเค วันนี้ก็ลากันเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ